รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสมทและองค์กรพันธมิตรเชิญคนไทยร่วมแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ในงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ชมการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์โดยวงเฉลิมราชและอาจารย์วิรัตอยู่ถาวรฟังเพลงทรงโปรดในรัชกาลที่ 9 โดยทิพวรรณ ปิ่นพิบาล พร้อมเปิดตัวบทเพลงสืบต่อไปที่รังสรรค์ด้วยความจงรักภักดีและความสามัคคีผู้เข้าร่วมงานรับปฏิทินภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์อันทรงคุณค่าจำนวน 99,999 ชุดตลอดการจัดงานร่วมสืบสานพระราชปณิธานโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
สนับสนุนโดยบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการสื่อสารผ่านดาวเทียมของไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ Smart Junior
โตอย่างฉลาด
ปี 2 เช่นเคยนะครับ
The Family
เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ กับพี่แชมป์สกุลครับ
และพี่อ๋อมดังใจค่ะมาโตอย่างฉลาดไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะน้องๆไม่ต้องรอเลยค่ะเรามีคำถามประจำสัปดาห์มาให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันค่ะสัปดาห์นี้ถามว่าอะไรไปดูคำถามกันค่ะ
ปลานิลเป็นหนึ่งในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทดลองเลี้ยงจนเจริญเติบโตและแพร่ขยายพันธุ์ได้เป็นอย่างดีคำถามถามว่าปลานิลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานชื่อนั้นมีที่มาจากอะไรระหว่างข้อ 1 แม่น้ำไนล์หรือข้อ 2 อัญมณีนิลส่งคำตอบที่ถูกต้องของน้องๆมาทาง Facebook Fanpage และอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับรายการ Smart Junior ขณะกำลัง on air จะช่วงไหนของรายการก็ได้ แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับสำหรับน้องคนไหนที่ตอบถูก 5 ท่าน รับไปเลยผลิตภัณฑ์จากโตโต้มาม่าจำนวน 5 รสชาติ 5 รางวัล และติดตามรายชื่อผู้ที่ตอบถูกในสัปดาห์หน้านะคะ
ได้เห็นคำถามประจำสัปดาห์กันไปแล้วนะคะสัปดาห์นี้ค่ะต้องบอกว่าไม่ยากนะคะพี่แชมป์น้องๆน่าจะสามารถตอบได้ค่ะสำหรับน้องๆที่ตอบถูกนะคะวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกค่ะจากโตโต้มาม่า 5 รสชาติ 5 รางวัล ถูกใจน้องๆ หนูๆฟันน้ำนมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งของรางวัลน่ารักน่ารักนะครับก็อยู่ทางข้างหลังพี่แชมป์และพี่อ๋อมนี่เองนะครับถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้ของรางวัลน่ารักน่ารักแบบนี้เข้าไปตอบคำถามกันได้นะครับที่ Facebook Fanpage ครับ www.facebook.com/smartjuniorofficial นะครับของรางวัลน่ารักแบบนี้รอน้องๆอยู่ถึง5รางวัลเลยนะครับ
และจากกิจกรรมที่จบไปนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมวาดศิลป์ตามคำสอนค่ะ ซึ่งงานนี้เห็นพี่แชมป์ได้เข้าไปร่วมงาน แล้วก็ได้เข้าไปชมนิทรรศการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับและสำหรับกิจกรรมที่ผ่านไปนะครับพี่อ๋อมก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทางบมจ.สวทนะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับภายในงานเนี่ยก็มีการจัดแสดงภาพวาดนะครับที่ทางอสมทนี่ได้คัดเลือกนะครับพร้อมทั้งเราก็มีการโชว์ภาพของศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ หนึ่งในนั้นค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ตั้งสตูดิโอพีระมิดค่ะ จากบริษัท SSK Intertrade จำกัดค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนนะครับที่ได้สรรสร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับน้องๆคนไหนนะครับที่พลาดโอกาสนะครับในการเข้าเยี่ยมชมนะครับกับบรรยากาศภายในงานน้องๆสามารถที่จะไปติดตามภาพบรรยากาศรวมถึงไปดาวน์โหลดภาพสวยๆได้นะครับที่ www.mcot.net/ นะครับ follow the king footprint ครับและนอกจากนี้ครับพี่อ๋อมนอกจากกิจกรรมที่พี่แชมป์ได้พูดไปแล้วนะครับวันนี้พี่แชมป์ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้เข้าไปร่วมกันนั่นก็คือกิจกรรม
ค่ะ
Big Project ก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานนะครับก็ขอเรียนเชิญน้องๆทุกคนรวมถึงคนไทยทั้งประเทศนะครับร่วมแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับซึ่งก็ได้จัดขึ้นณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับซึ่งภายในบริเวณด้านหน้าหอประชุมนะครับก็จะมีการจัดนิทรรศการถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถึง9หมวดด้วยกันครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่มาเข้าร่วมงานค่ะได้สืบสานการทำความดีตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กันอีกด้วยนะคะโดยให้เขียนปณิธานการทำความดีค่ะลงบนใบโพธิ์แล้วก็นำไปติดไว้ที่ต้นโพทองหลังจากนั้นนะคะก็จะนำไปหล่อเป็นพระพุทธรูปค่ะและแจกตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนค่ะได้ปลูกฝังและที่สำคัญนะคะย้ำเตือนถึงการทำความดีค่ะ
และสำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานทุกคนนะครับก็จะได้รับเป็นของที่ระลึกนะครับนั่นคือปฏิทินพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับกันทุกคนเลยซึ่งถือได้ว่าน้องๆทุกคนสามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2560 ครับ
ค่ะก็อยากที่จะให้เข้าร่วมงานกันเยอะๆนะคะและที่สำคัญค่ะตอนนี้ค่ะน้องๆเป็นเด็กนะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือการเป็นเด็กดีเป็นคนดีเป็นคนเก่งของคุณพ่อคุณแม่รวมถึงของประเทศชาติค่ะเพราะฉะนั้นค่ะพี่แชมป์คะเราก็จะมาพูดคุยกับน้องคนเก่งกันอีกเช่นเคยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับพี่อ๋อมแน่นอนครับและในช่วงหน้านะครับเราจะมีเป็นภาพบรรยากาศนะครับกับความสามารถของหนูน้อยคนหนึ่งที่มีความสามารถในด้านการเล่นมายากลครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้น้องๆทุกคนพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาพบกับช่วง
ค่ะ
Smart Family ครับ